วันนี้จะพาท่านผู้ชมนะครับ มาดูบ้านพักตำรวจแปลนใหม่นะครับ เป็นทรงโมเดิร์นนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลย นี่ครับผม ตอนนี้ยังอยู่ระหว่างการก่อสร้างอยู่นะครับ ครับเราเข้าไปกันครับ นี่ครับ เป็นประตูกระจกนะครับ โมเดิร์นซะด้วย เมื่อก่อนนี้จะเป็นประตูไม้นะครับ นี่ครับ ห้องฝั่งขวาสุดและซ้ายสุดเนี่ยก็จะมีกระจกนะครับ เป็นหน้าต่างกระจกสามารถ รับแสงแล้วก็เปิดระบายอากาศ เรียกได้ว่าแบบชมทิวทัศน์ ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนี่ครับตรงซิงค์ล้างจานนะครับ ก็มีช่องระบายอากาศด้วยครับ ครับไปดูข้างหลังกันครับ มีอะไรให้บ้าง ว้าว นี่ก็เป็น ถังเก็บน้ำนะครับผม เพราะว่าด้านบนเนี่ยก็จะมีห้องน้ำนะครับ ใช้ปั๊มนะครับ เป็นถังพักน้ำนะครับ ใช้ปั๊มสูบขึ้นด้านบนนะครับผม เนี่ยครับก็มีอยู่10คูหานะครับ นี่มี2ชั้นครับผม โอ้สวยงามนะครับ ไปดูห้องน้ำกันครับผม ห้องน้ำเป็นไงบ้างครับ สุขภัณฑ์ใช้ได้นะครับ นี่ครับผม มาตรฐานเลยนะครับผม มีอ่างล้างหน้าด้วยครับ เนี่ยครับ เป็นชักโครกนะครับ มาตรฐานนะครับ มีปูพื้นกระเบื้องนะครับผม โอ้ กระเบื้องสวยมากๆเลยนะครับ ทรงโมเดิร์นเหมือนในบ้านจัดสรรเลยครับ มีฝักบัวด้วย นี่เป็นไงบ้างครับ โล่งโปร่งเลยนะครับ นี่ไง มีที่เก็บของด้วย ชั้นใต้บันไดนะครับ เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปดูข้างบนกันครับ นี่ครับ ยังสร้างไม่เสร็จนะครับ แต่ว่าวันนี้ก็ ขอนำเสนอนะครับผม เพราะอยากให้ หลายๆคนเห็นนะครับ โดยเฉพาะตำรวจนะครับ หลายๆที่เลยนะครับ ที่อยู่ในบ้านพักเก่าๆนะครับโทรมๆนะครับเนี่ย สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับกำลังปรับปรุงนะครับ ทยอยสร้างไปเรื่อยๆนะครับผม นี่ครับ เดินขึ้นมาเจอประตูครับ เปิดเข้าไปครับ ว้าวนะครับ เป็นห้องนอนครับโอ้โหทรงเหมือนคอนโดเลยนะครับ มีระเบียงด้วยนะครับ มีหน้าต่าง ว้าว นี่ความพิเศษของห้องริมสุดนะครับ เป็นไงบ้างครับ โอ้โห บรรยากาศดีมากเลยครับ ถ้าเป็นเอาเตียง เอาที่นอนมาวางเนี่ย แล้วก็เอาโต๊ะทำงานมาวางเนี่ย น่าอยู่มากๆเลยครับ อย่างที่บอกนะครับ มีห้องนอนอยู่2ห้องนอนนะครับ เนี่ยครับ บันไดนะครับ มีช่องระบายอากาศนะครับ นี่อีกห้องนอนหนึ่งนะครับผม2ห้องนอนครับ นี่เป็นห้องนอนห้องที่2ครับ เป็นไงบ้างครับ โอ้โห นี่ครับ ความพิเศษของห้องริมสุดนะครับ นี่ถ้าเป็นห้องอยู่ไม่ใช่ริมสุดก็จะมีหน้าต่างแค่บานเดียวนะครับ เดี๋ยวดูข้างใน นี่ครับมองไปเนี่ยครับมองจากข้างในออกไปด้านนอกนะครับก็จะเจอประตูอีกห้องนึงนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับมีห้องน้ำข้างบนด้วยครับ จากเดิมคือมีห้องน้ำแค่ชั้นล่างนะครับ สำหรับแปลนนี้มีห้องน้ำข้างบนด้วยนะครับ นี่ครับมาตรฐานครับผม นี่มีสุขภัณฑ์ มีอ่างล้างหน้าโอ้โหมาตรฐานมากๆเลยนะครับ ส่วนลายกระเบื้อง ผนัง กระเบื้องเนี่ย ที่เป็นกระเบื้องเนี่ยผมชอบมากเลยครับสีนี้เพราะว่ามันดูสะอาดนะครับดูเย็นแล้วก็ดูหรูหรามากๆเลยครับ นี่ครับ อ๋อมีไฟด้วย ไฟแบบมาตรฐานซะด้วย นะครับ นี่เป็นไงบ้างครับวัสดุประตูก็ใช้ได้นะครับ เดินออกมาครับนี่มีสวิตช์ไฟตรงนี้ด้วยนะครับ นี่ โล่งโปร่งแสงเข้านะครับไม่มืดนะครับ เราเดินลงบันไดบันไดก็เป็น ไม้นะครับผมเป็นไม้เขาเรียกว่าไม้พารูดเหรอครับ ไม้พื้นนะครับ นี่ครับถังพักน้ำครับผม สำหรับดูดขึ้นข้างบนนะครับ มีมาให้ด้วย เมื่อกี้ลืมบอกไปว่าห้องน้ำชั้นบนเนี่ยมีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยนะครับ ดีมากๆเลยนะครับเป็นสิ่งที่ไม่คาดคิดนะครับนี่คือ safety cut ครับ ปลอดภัยหายห่วงนะครับเมื่อมีไฟรั่วไฟฟ้าลัดวงจรก็ตัดเลยนะครับ นี่เป็นห้องเก็บสัมภาระห้องเก็บของชั้นใต้บันไดครับ ดีกว่าปล่อยทิ้งไว้เฉยๆนะครับเราก็แปลนมันเขาก็ออกแบบมาให้สำหรับเก็บของได้ด้วยนะครับ นี่ครับซิงค์ล้างจานครับผม ว้าวนี่มุมนี้ชอบมากแต่ว่าอาจจะ ตั้งผิดตำแหน่งนิดนึงนะครับแต่อย่างว่าครับพื้นที่มันจำกัดนี่ครับ มีช่องเก็บของด้วยครับ ดึงไม่ออกไม่เป็นไรครับน่าจะติดอะไรสักอย่างของใหม่ก็อย่างนี้แหละครับ ดึงฝั่งนี้ดูออกครับดึงออกง่ายๆเลยครับ นี่ครับผม ว้าวโล่งโปร่งนะครับ ถ้ามีผ้าม่านเข้ามาก็ช่วยให้เพิ่มความหรูหราด้วยนะครับผมนี่ครับ โอ้ หลังคาอย่างดีเลยครับมีฉนวนกันความร้อนด้วยนะครับ โอ้กำแพงก่อด้วยอิฐมวลเบาหรือเปล่า นี่ครับ10 คูหานะครับหรือว่า10 ห้องนะครับ โอ้ทรงโมเดิร์นมากๆเลย